สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับผมนี่วันนี้มากันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ นี่เป็นพระหล่อโบราณหายากอีกหนึ่ง อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งองค์นะครับ ของจังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นเหรียญ นะครับ ชื่อเต็มๆเรียกว่าเหรียญจอบนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่รุ่นนี้สร้างปีสองสี่หกศูนย์นะครับนี่หก อ่าร้อยร้อยเจ็ดปีใช่ไหมสองสี่หกศูนย์เนาะ สองห้าหกเจ็ดปีนี้ปีหกเจ็ดนะครับนี่ นี่อันนี้ออกใบ นี่อันนี้เขาเรียกว่าใบเซอร์นะครับใบเซอร์ของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับนี่สมาคม สากลนิยมนะครับผมนี่อันนี้เพิ่งออก วันนี้เลยนะครับผมวันที่สิบนะครับนี่ เหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างด้วยกันสองพิมพ์นะครับนะครับมีพิมพ์จอบเล็กแบบนี้นะครับแล้วก็พิมพ์จอบใหญ่จอบใหญ่ผมเคยทำไปแล้วครับ นี่จอบเล็กก็จะซุ้มเขาจะตรงๆแบบนี้เลยนะครับขนาดจะใกล้เคียงกันขนาดจะไม่ได้เล็กหรือใหญ่กว่ากันเท่าไหร่นะครับจอบใหญ่อาจจะมีใหญ่กว่านิดนึงนะครับไม่ได้ใหญ่กว่ามาก แต่แยกที่ตรงซุ้มเนี่ยนะครับนี่ซุ้มซุ้มจอบเล็กเขาจะตรงลงมาเลยนะครับส่วนเป็นจอบใหญ่ซุ้มเขาจะ เว้าเข้านะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับจอบใหญ่ซุ้มเขาจะเว้าเข้าไปนะครับนี่สร้างด้วยกันสองเนื้อนะครับมีเนื้อทองผสมแบบนี้นะครับแล้วก็เนื้อเงินนะครับ หายากมากๆนะครับนี่หลังก็เรียบๆเป็นจอบแบบนี้เลยนะครับวิธีสร้างนะครับวิธีสร้างเดียวกันกับจอบเล็กจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ กรรมกรรมวิธีสร้างเดียวกันเลยนะครับนี่แล้วแบบนี้นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปลุกเสกนะครับในปีสองสี่หกศูนย์นะครับนี่ กรรมวิธีสร้างเดียวกันนะครับทั้งจอบเล็ก จอบใหญ่นะครับแล้วก็ทั้งหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแล้วก็หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับใช้กรรมวิธีสร้าง นี่แล้วก็มีหูปิงแบบเดียวกันนี่ครับหูปิงแบบนี้นะครับนี่หูปิงแบบเดียวกันกับ จอบวัดบางคลานเลยนะครับนี่เป็นหูปิงแบบนี้นะครับ เวลาดูพิมพ์นะครับเวลาดูพิมพ์นะครับนี่หลวงพ่อเพชรนะครับนี่จะนั่งปางมารวิชัยแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ดูความลึกนะครับนี่ดูใต้คอลึกๆแบบนี้นะครับเส้นคมชัดนะครับกระหนกข้างนะครับติดยันขอบเลยเห็นไหมฮะ นี่ เนี่ยอ่าส่องดูเนื้อกันนะครับเนื้อหาเดียวกันกับจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเป๊ะๆเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อหาส่วนผสมนะครับใช้ กรรมวิธีเดียวกันนะครับงานช่างเดียวกันนะครับนี่ ไล่ดูเนื้อกันนะครับนี่ เห็นไหมฮะวันนะเหลืองอมเขียวเหมือนเหมือนกันเลยนะครับเหมือนเหมือนกันเลย นี่ที่ใช้ใช้มานะครับนี่ใช้ใช้มาก็จะ จัดจัดแบบนี้เลยนี่เนื้อหา นี่เนื้อหาแบบนี้นะครับอย่าให้พลาดนะครับอย่าให้พลาดนะครับนี่ที่โดนน้ำโดนเหงื่อเป็นสนิมก็จะออกแดงๆนี่ก็จะออกแดงๆแบบนี้ ไม่โฟกัสเลย อ่าเห็นไหมฮะ ผมซูมอีกนิดนึง นี่ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ นี่พวกนี้เอาไว้พิจารณานะครับเอาไว้พิจารณาจำเนื้อจำสีสนิมจำสีของเนื้อนะครับ นี่พวกนี้เอาไว้พิจารณา นี่แล้วนะครับแล้วนะครับทั้งวัดบางคลานแล้วก็ทั้งวัดท่าหลวงนะครับชอบจะมีเม็ดเดือดแบบนี้นะครับนี่เม็ดเดือดแบบนี้ทำให้ดูง่ายนะครับเม็ดเดือดตามซอกนะครับตามซอกแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นจอบเล็กจอบใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นวัดบางคลานเป็นวัดท่าหลวงนะครับนี่ชอบจะมีจุดเนี่ยครับ มีเม็ดเดือดแบบนี้นะครับแบบนี้ไม่ได้มีทุกองค์นะครับแต่มีแบบนี้จะทำให้กลายเป็นพระแท้ดูง่ายเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูเม็ดเดือดจะธรรมชาตินะครับเป็นเหมือนเม็ดไฝเลยนะครับ นี่เขาจะเดือดเดือดขึ้นมานะครับ อ่านี่นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ นี่เม็ดเดือดตามซอกแบบนี้นะครับนี่ชัดเลยเห็นไหมครับ นี่แล้วดูเนื้อหานะครับนี่ ดูเนื้อหาความย่นของเนื้อหาลักษณะสีนะครับ นี่เห็นไหมครับ ความคมของซุ้มเรือนแก้วนะครับนี่เส้นซุ้ม คมๆนะครับนี่แล้วกระหนกข้างนะครับลึกๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ตามซอกก็จะลึกๆแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่ แล้วที่ผมชอบดูนะครับใต้คางเขาจะลึกมากเห็นไหมฮะ ดูใต้คางเห็นไหมครับ ลึกๆแบบนี้เลยนี่เห็นไหมครับ นี่ อ่า สุดท้ายมาดูหูปิงนะครับ หูปิงเขาจะเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้แบบว่าเป็นปริงใหญ่ๆปากใหญ่ๆนะครับ นี่หูปิงเขาแค่แปะนะครับ เขาตอนเป็นหุ่นเทียนนะครับ นึกสภาพนะครับ ห่วงนี้ก็จะตรงๆยืดไปในหุ่นเทียนใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็จะลนไฟแล้วก็จะงอกลับมาแปะที่ด้านหลัง นี่ เขาก็จะลนไฟแล้วก็กลับมาแปะที่ด้านหลังนะครับ นี่ นี่องค์นี้พระยังหนาอยู่เลยนะครับ นี่พระยังหนาอยู่เลย ด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับ แต่ก็จะ ไม่เป็นคลื่นนะครับ นี่ไม่แข็งหลังจะเป็นธรรมชาติแบบนี้เลย นี่จำเนื้อด้านหลังพวกนี้นะครับ เก็บไว้พิจารณาได้นะครับ นี่เป็นเกล็ดกระดีแบบนี้ นี่ นี่ อ่า จอบเล็กจอบใหญ่นะครับ ราคาใกล้เคียงกันนะครับ ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับ สวยๆหลักแสนนะครับ มีหน้ามีตานะครับ <coughs> สังที่องค์พระมีสังคติ นะครับ ตรงนี้จะเป็นสังคติใช่ไหมครับ ถ้าสวยๆ นี่จะเป็นสังคตินะครับ มีมือนะครับ นี่มีแข้งนะครับ ขัดสมาธิ มีหน้ามีตา มีจมูกนะครับ ถ้าหน้าจมูกตานะครับ เด้งๆนะครับ หลักแสนนะครับ หลักแสนนะครับ สภาพนี้นะครับ สภาพนี้ก็ยังรับเช่าหลายหลายหมื่นนะครับ สองหมื่น สามหมื่นนะครับ สี่หมื่นนะครับ ก็ไล่ระดับตามความสวยขึ้นไปนะครับ นี่ หูปิงอย่างที่บอกนะครับ นี่เขาก็จะลนไฟช่วงนี้นะครับ แล้วก็งอตอนที่เป็นหุ่นเทียนนะครับ แล้วก็มาแปะไว้ นี่ นี่นะครับ ความธรรมชาติของการสึกนะครับ มีความเป็นธรรมชาติ นี่พวกนี้ช่วยให้เราพิจารณาได้นะครับ จ่ายเงินได้นะครับ รับเงินสดนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ แอดไลน์มานะครับ ที่ แอด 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 วี อาร์ เอ นะครับ หกหกแปดแปด นะครับ วีระนะครับ วี อาร์ เอ หกหกแปดแปด นะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ นี่แบบนี้รับเช่าถึงบ้านนะครับ สภาพนี้ก็ยังได้หลายหมื่นนะครับ สวยกว่านี้แพงกว่านี้นะครับ แชมป์แชมป์เป็นแสนครับ แชมป์แชมป์เป็นแสนนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แอดไลน์มานะครับ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับ แอด วี อาร์ เอ นะครับ หกหกแปดแปด วี อาร์ เอ หกหกแปดแปด นะครับ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับ แบบนี้รับเช่ารับเงินสดถึงบ้านเลยนะครับผม นี่ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอกาสข้างหน้าเดี๋ยวได้พระอะไรใหม่ๆมานะครับ จะเอามารีวิวให้ชมพร้อมกับบอกตำหนิ จุดตายจุดจ่ายตังค์นะครับ แล้วก็ราคาเล่นหาณวันนี้ณปัจจุบันนี้นะครับ เล่นหากันอยู่ในเรทไหนราคาเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ add line at vra หกหกแปดแปดนะครับ vra หกหกแปดแปด วีระนะครับ ผมชื่อวีระนะครับ วีระหกหกแปดแปดนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ